สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อผลไม้ด้วยกันนะคะ จะพามารีวิว ร้านผลไม้ข้างทาง ว่ามีผลไม้ชนิดไหนขายบ้าง เป็นร้านที่ตั้งอยู่ข้างทางอำเภอเมืองสุรินทร์ มุ่งหน้าไปที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของถนนในช่วงเย็นประมาณ 4:30 นะคะ รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มาดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีแก้วมังกร คุณป้าที่ขายบอกว่าแก้วมังกรเนี่ยมาจากประเทศเวียดนามนะคะ ถ้าเป็นแก้วมังกรที่มาจากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยเนี่ยหมดฤดูเขาแล้ว และมีคนมาซื้อองุ่นนะคะ ก็ชั่งองุ่นอยู่ค่ะ และต่อมาก็คือส้มเขียวหวาน ก็ลูกกำลังสวยเหลือง น่าจะไม่เปรี้ยวมาก แต่ว่าโบไม่ได้ซื้อส้มเขียวหวานนะคะ <laughs> วันนี้ ก็ถ่ายเฉยๆค่ะ ขออนุญาตคุณป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตกอยู่ที่กิโลละ 70 บาท และก็มีลำไย ลำไยเนี่ยน่าซื้อทานมากนะคะ เพราะว่าราคาย่อมเยา 3 กิโล101เท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าผลไม้ของไทยเนี่ยถ้าเราเลือกทานตามฤดูกาลเนี่ยจะราคาย่อมเยาและก็รสชาติหวานทีเดียว ต่อมาเป็นองุ่นเม็ดใหญ่นะคะ และก็มีเมล็ด แต่รสชาติเขาเวอร์วังการมากค่ะ หวานค่ะ ทานแล้วค่ะ ลองแล้ว อร่อยค่ะ ไม่เสียดายเลยที่เขาจะมีเมล็ดข้างในมันเพิ่มความรสชาติหวานไปอีก แต่ถ้าใครไม่ชอบองุ่นมีเมล็ด อันนี้ก็เป็นองุ่นไข่ปลาค่ะ ไม่มีเมล็ดข้างใน รสชาติก็หวานเช่นกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแอปเปิล แอปเปิลก็จะเหลือแต่ไซส์เล็กนะคะ ก็ตกอยู่ที่ลูกละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ โบก็ทำการซื้อแอปเปิลไปประมาณ 100 บาท จากนั้นก็เป็นสาลี่ สาลี่นี่ก็ตกอยู่ที่ลูกละ 25 บาท โบก็ซื้อไป 100 บาทเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ได้ผลไม้หลายชนิดเลยนะคะ ยังค่ะ ยังไม่หมด มีอะไรคะ มีส้มโอ ทองดี อันนี้ถูกเวอร์ค่ะ ถูกเวอร์ ตกอยู่ที่ลูกละ อ๋อไม่ใช่ค่ะ 3 ลูกร้อย แต่ถ้าซื้อ 1 ลูกอยู่ที่ 35 บาท โบก็เลยซื้อเพียง 1 ลูก เพราะว่ากลัวทานไม่หมดนะคะ ก็ได้ไป 1 ลูก 35 บาท ลูกใหญ่มากค่ะ ใหญ่บอกเลยค่ะ คุ้มกับ 35 บาทที่ได้เสียเงินไป และผลไม้สุดท้ายคือสับปะรดนะคะ สับปะรดมีหลายตา มีตารอบตัวนะคะ สับปะรดเป็นผลไม้ที่ดีมากนะคะ ถ้าใครทานนี่จะช่วยการย่อยอาหารโดยเฉพาะคนที่ชอบทานเนื้อนะคะ สับปะรดเนี่ยเป็นตัวช่วยย่อยได้ดีทีเดียวนะคะ ก็ถ้า วันนี้ใครชอบที่โบรีวิวร้าน ผลไม้ข้างทางหรือแผงผลไม้ข้างทางก็ช่วยกดไลค์แล้วใครใหม่ก็ช่วยกดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ